เล่นอะไรกันคะลูก อ่ะปาให้พ่อดูอีกรอบไหมปาไปถนน
ทำไม ไม่กัน
กาปามาฝั่งนี้สิปามาฝั่งกลับเดินกลับมา รองเท้าก็ไม่ใส่ เด็กๆโอ้ยปลาไกลมากสิริปลาไกลมาก โอ้ยเจ็บไหมน่ารองเท้าก็ไม่ใส่สนุกเลยไป
ยังใช่ไหมไม่ตาย
แดดออกด้วยโอ้โหกี่โมงก็เนี่ย8:30 9 โมงแล้วไปอาบน้ำเร็วไปทำบุญเตรียมตัวไปทำบุญวัดไร่ป่าเร็ว
บินไปด้วย
ไปอาบน้ำเตรียมตัวไปฝังลูกนิมิตวัดไร่ป่าเร็ว
หมู
โอ้ยปลาใส่พ่อทำไมเนี่ย สิรินปลากลับมา เข้ามาไปอาบน้ำเร็ว อ้าวเซร่าปลาไปทำไมอีก เฮ้ยเดี๋ยวเก็บไม่ได้ปลาไปในต้นไม้ไม่เอาพอแล้วปะ ไปอาบน้ำเลยปะ
หยิบไม่ได้อะ
เฮ้ย
พ่อดู
ไปเก็บเลยเซร่าไปเก็บมาเร็วไปหยิบมา
มันยังไม่ถึงอ่ะ
อาซิลิน ไปเก็บมาให้พี่หน่อยอยู่ที่ต้นไม้ลูกปะ เก่งมากปะ
แล้วปลาไหมพี่
ปาแล้วเดินกลับเข้ามาเลยไม่ต้องปาแล้วเดินกลับเข้ามาเลย
โอ้ย
มากลับเข้ามากลับเข้ามาพอแล้ว bye bye ด้วย bye bye ด้วยซีรีน bye bye เซร่า bye bye เอ๊ะ